สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสงสัยแต่ได้คำตอบ รายการที่รวมเรื่องชวนงง เรื่องใกล้ตัวที่เราอาจไม่เคยรู้ และวันนี้ผมจะพาคุณไปเจอกับความจริงที่อาจทำให้หลายคนต้องยกคิ้ว เพราะมันขัดกับสิ่งที่เราเชื่อมาตลอดชีวิต หัวข้อวันนี้คือสตรอเบอรี่ไม่ใช่เบอร์รี่ แต่กล้วยคือเบอร์รี่ ฟังไม่ผิดครับ กล้วยที่เรากินกันอยู่ทุกวันนั่นแหละ คือผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ตามนิยามทางวิทยาศาสตร์ แต่สตรอเบอรี่ที่ชื่อดูใช่สุดๆ กลับไม่ใช่เบอร์รี่ซะอย่างนั้น ทำไมถึงเป็นแบบนั้น วันนี้เรามาหาคำตอบกันครับ เริ่มจากคำว่าเบอร์รี่ก่อนเลย หลายคนอาจคิดว่าเบอร์รี่คือผลไม้ลูกเล็กๆ สีสด รสเปรี้ยว หวาน กินง่าย แต่จริงๆ แล้วคำว่าเบอร์รี่ในทางพฤกษศาสตร์ มีนิยามเฉพาะเจาะจงมากๆ เบอร์รี่ตามหลักวิทยาศาสตร์ หมายถึง ผลไม้ที่เกิดจากรังไข่เดียวของดอกไม้หนึ่งดอก มีเนื้อฉ่ำและมีเมล็ดฝังอยู่ในเนื้อผล เพราะเหตุนี้กล้วยจึงจัดว่าเป็นเบอร์รี่แบบสมบูรณ์แบบ ดอกกล้วยมีรังไข่เดียว ผลกล้วยมีเนื้อฉ่ำ และถ้าสังเกตดีๆ จะเห็นจุดเล็กๆ สีดำในเนื้อ ซึ่งนั่นคือเมล็ดของมัน แม้มันจะเล็กจนเพาะไม่ขึ้นก็ตาม แต่ตามนิยามแล้ว กล้วยคือเบอร์รี่อย่างแท้จริง แล้วสตรอเบอรี่ผิดตรงไหน คำตอบคือสตรอเบอรี่ไม่ได้เกิดจากรังไข่เดียว และสิ่งที่เราคิดว่าเป็นเนื้อผลสีแดงสด ก็จริงๆ แล้วไม่ใช่ผลไม้ของมัน ส่วนที่เป็นผลจริงๆ ของสตรอเบอรี่คือ ตุ่มสีเหลืองเล็กๆ ที่อยู่บนผิว นั่นคือเมล็ดที่หลายคนมองข้ามไป ส่วนเนื้อสีแดงที่เรากินเป็นเพียงส่วนขยายของฐานดอกเท่านั้น จึงไม่นับเป็นเบอร์รี่ พูดง่ายๆก็คือสตรอเบอรี่ไม่ใช่เบอร์รี่ กล้วยคือเบอร์รี่เต็มระบบ แต่ยังไม่หมดแค่นั้นครับ ผลไม้ที่เราคุ้นเคยหลายชนิดก็อยู่ผิดหมวดเหมือนกัน ตัวอย่างเช่น มะเขือเทศก็เป็นเบอร์รี่ องุ่นก็เป็นเบอร์รี่เช่นกัน ในขณะที่ราสเบอร์รี่และแบล็คเบอร์รี่ก็ไม่ใช่เบอร์รี่ สาเหตุเพราะพวกนั้นเกิดจากรังไข่หลายอันรวมกัน จึงเรียกว่าผลกลุ่มไม่ใช่เบอร์รี่ตามนิยามวิทยาศาสตร์ ฟังดูชวนงงใช่ไหมครับ แต่ก็สะท้อนให้เห็นว่าหลายครั้งสิ่งที่เรารู้จักจากชีวิตประจำวัน อาจไม่ตรงกับวิทยาศาสตร์เสมอไป ชื่อเรียกที่เราคุ้นเคยอาจเกิดจากประวัติศาสตร์ การค้าหรือวัฒนธรรม มากกว่าจะตรงกับหลักพฤกษศาสตร์แบบเป๊ะๆ แต่พอได้มารู้ความจริงแบบนี้ก็สนุกไปอีกแบบนะครับ ลองนึกดูสิครับ ครั้งหน้าถ้าคุณกำลังกินกล้วยอยู่ แล้วมีเพื่อนถามว่ากินอะไรอยู่ คุณตอบไปได้เลยว่ากำลังกินเบอร์รี่อยู่ครับ รับรองว่าคนถามต้องงงแน่นอน ก่อนจบวันนี้ ผมอยากให้ลองมองผลไม้รอบตัวใหม่อีกครั้ง เพราะบางทีสิ่งที่เราคิดว่ารู้แล้วอาจยังไม่ใช่ทั้งหมดได้ โลกนี้ยังเต็มไปด้วยเรื่องเล็กๆ ที่ซ่อนความน่าสนใจอยู่เสมอ และหน้าที่ของเราคือตามไปหาคำตอบมัน วันนี้รายการสงสัยแต่ได้คำตอบขอลาไปก่อน ถ้าชอบเรื่องอะไรแบบนี้ อยากรู้เรื่องไหนเพิ่ม บอกผมได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ